ครับ เมืองเซฟซาอู เมืองสีฟ้าของประเทศโมร็อกโก ที่เราอยู่นะตอนนี้ เมืองสีฟ้าจริงๆครับ บ้านเรือนทา นะ
صباح النور، عليك بخير.
ฝรั่งก็มา backpack กันนะครับ
أمريكان ديالنا مشى يضرب
นี่
ما يقول لك شي شحال باش يجوز. ما قال لك شي اسمح لنا راه رمضان.
ครับบ้านสีฟ้า สลับขาวนะครับ ไม่ใช่ฟ้าหมดทีเดียว สวยดีทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ บ้านสีฟ้านะครับ